สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าครัวไปทำเมนูไก่นึ่งขมิ้น
น้ำมันเฉย
แบบฉบับคุณพ่อบ้านกันนะเจ้า เริ่มจากเตรียมน้ำขมิ้นชัน
เรื่องอะไรพี่จีเอียงสัตว์มาหาตัว
มาปรุงไก่ให้ได้สีสันเจ้า เราก็นำไก่ที่เราซื้อมาเจ้า ล้างทำความสะอาด ตัดแต่งชิ้นส่วนให้เรียบร้อยนะเจ้า นำน้ำขมิ้นชันที่โขลกไว้เจ้า
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
มาหมักกับเนื้อไก่ เพื่อให้ได้สีเหลืองส้มน่ารับประทานเจ้า ขมิ้นมีสรรพคุณช่วยย่อยไขมันในอาหาร ทั้งยังช่วยขับลม ทำให้ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้เป็นอย่างดีนะเจ้า สีขมิ้นนี่ติดทนดีเหลือหลายเจ้า ติดมือติดถ้วยติดชามให้เหลืองกันทั่วหน้าเลยเจ้า ทำกับข้าวเสร็จแล้วนี่ มือเหลืองอ๋อยเลยเจ้า <laughs> แล้วเราก็คลุกไก่กับน้ำขมิ้นให้เข้ากันนะเจ้า มาเตรียมเครื่องสมุนไพรกันเจ้า เราจะเริ่มจากโขลกพริกไทยนะเจ้า โขลกให้แหลกเลยเจ้า แล้วก็ตามด้วยซอยตะไคร้เป็นชิ้นเล็กๆเจ้า ตะไคร้นี้ก็ช่วยในเรื่องการย่อยอาหารนะเจ้า ขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเจ้า แล้วก็ดับคาวจากเนื้อไก่ได้เจ้า จากนั้นก็ใส่กระเทียมเจ้า เป็นกระเทียมเล็กกระเทียมใหญ่ใช้ได้หมดเจ้า ก็ลงครกแล้วก็โขลกรวมกันจนละเอียดนะเจ้า ตามด้วยซอยใบมะกรูดเจ้า ซอยให้เล็กๆเลยเจ้า ใส่ลงไป แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยเจ้า โขลกรวมกันจนละเอียดเลยนะเจ้า จากนั้นนะเจ้า เราก็นำไปคลุกเคล้าให้เข้ากับเนื้อไก่ที่เตรียมไว้เจ้า ถ้าชอบเผ็ดก็เติมพริกได้นะเจ้า โขลกลงไปเลย แต่มื้อนี้มีเด็กทานก็ไม่ได้ใส่เจ้า ลงสวนไปตัดใบตองกันเจ้า เอามารองไก่นะเจ้า โอ้ ใบสวยๆอยู่ข้างบนสูงเจ้า เอาใบไหนดีเจ้า เอา เอาเตี้ยๆแล้วกันเจ้า ถึงจะตัดถึงนะเจ้า เอา ใบนี้ละเจ้า คุณพ่อบ้านบอกว่าไม่ต้องเอามาเยอะเจ้า เอ่อ บอกให้ตัดแค่ปลายใบเจ้า แต่ว่า เอ่อ นี่ ตัดมาทั้งก้านเลยเจ้า <laughs> ไม่เป็นไรนะเจ้า ใช้ได้เหมือนกันเจ้า ไปไปรีบเข้าครัวกันเจ้า เดี๋ยวคุณพ่อบ้านจะรอนะเจ้า แหงนคอไปเห็นพระจันทร์งามงามเจ้า พระจันทร์ข้างขึ้นสวยๆเจ้า ได้ใบตองมาแล้วก็เอามารองไก่ไปนึ่งกันเจ้า ถ้าจะให้ดีนะเจ้า ควรจะหมักไว้สักน้อยหนึ่งเจ้า เพื่อให้เครื่องเทศกับเครื่องปรุงเข้าแทรกเข้าไปในเนื้อไก่เจ้า ทำให้รสชาติเข้มข้นขึ้นเจ้า แต่ข้าเจ้าบ่มีเวลาหมักนานเจ้า ท้องมันร้องจ๊อกๆเจ้า ขึ้นนึ่งเลยเจ้า ก็เปิดไฟปานกลางนะเจ้า นึ่งไปสักพักก็ไปเก็บผักกาดมานึ่งต่อเจ้า นึ่งรวมกันเลยเจ้า นึ่งไก่ยังไม่สุกเอาแค่พอประมาณเจ้า ไปเก็บผักกาดมานึ่ง ใส่ด้วยกันเลยไม่เป็นไรเจ้า นึ่งไปสัก สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีนะเจ้า ไก่ของเราก็จะสุกแล้วเจ้า สุกแล้วก็กินได้เจ้า มาทานด้วยกันนะเจ้า ไก่นึ่งสมุนไพรเจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะเจ้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์เจ้า